สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็จะมีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นนะครับ จากสูตรที่ผมคำนวณแล้วหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อ คำนำเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง เป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.เลขท้าย 3 ตัวบนออก 028 2 ตัวบน 28 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 97 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.เลขท้าย 3 ตัวบนออก 234 2 ตัวบน 34 เลขท้าย2ล่าง 20 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.เลขท้าย 3 ตัวบนออก460 2 ตัวบน 60 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 20 นะครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่ 26 ครับมาย้อนดูสูตรนะครับในชุดนะครับมาย้อนดูในชุดสรุปเด่นเลยครับ2ตัวบน2ตัวล่างทั้งหมด8ชุดครับใน8ชุดนี้นะครับก็มาเข้าที่ 7997นะครับเลขท้าย2ตัวล่างของหวยฮานอยพิเศษครับในชุดสรุปเด่นครับชุดสรุปเด่นที่ผมสรุปไปนะครับ ในเน้นรองครับ ไอเน้นก็79ครับ79ตัวนี้ครับมาบนมาล่างครับแต่ผลการออกก็ที่97ของหวยฮานอยพิเศษครับสมาชิกท่านใดที่ถูกเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยพิเศษซึ่งออก97ก็ดีใจครับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่27นะครับมาติดตามกันต่อนะครับ มาดูเลขเด่นนะครับ ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับผมได้นำเลขไทย3ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก2 3 4มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับนำเลข2คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้แล้ว4ตัวครับ4ตัวมี 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 หลัก 10 ครับนำเลข 3คำนวณหาเลขประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้4ตัวครับ4ตัวมี 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 หลักหน่วยครับนำเลข 4คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้4ตัวครับ4ตัวมี 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับ ผมนำหลัก 10 4 ตัวนะครับ 1 4 6 9 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว 1 2 6 7 ครับ จะได้ชุด 2 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ 1วันหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 1 1 1 2 1 6 1 7 4 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับ จะได้ 4 1 4 2 4 6 4 7 6 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 6 1 6 2 6 6 6 7 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ จะได้ 9 1 9 2 9 6 9 7 รวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวบน 16 ชุดครับ นี่คือชุดตรงๆครับ เลขท้าย 2 ตัวบนของหวยฮานอยครับ ในทั้งหมด 16 ชุดครับ ในทั้งหมด 16 ชุดนี้ครับ ผมจะสรุปชุดเด่นให้สมาชิกดูครับ มาดูที่หลัก 10 ครับ หลัก 10 ตามสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ 1 4 6 9 ครับ ดึง 2 ตัวครับ ดึง 2 ตัว ดึงเลข 4 ครับ ดึงเลข 4 และดึงเลข 9 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวคำนวณเลยครับ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 ผมดึงเลข 6 ครับ ดึงเลข 6 และดึงเลข 7 วางที่หลักหน่วยครับ จากนั้นชุดเด่นผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 4 และ 9 จากผู้หลักหน่วย 2 ตัว 6 และ 7 ครับ จะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนหวยฮานอย ดังนี้ครับ ชุดเด่นที่สรุปจากคู่ว่ามี 4 6 4 7 9 6 9 7 4 ชุดครับ 4 6 4 7 9 6 9 7 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย 2 ตัวบนครับ มาลุ้นครับ จะมาตามสูตรไหมครับ มาดูชุด 3 ตัวบนต่อครับ ชุด 3 ตัวบนผมจะนำหลักร้อยครับ ดูที่หลักร้อยกันนะครับ หลักร้อย 4 ตัวคำนวณครับ 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 ผมดึง 2 ตัวครับ ดึงเลข 3 และดึงเลข 8 วางหลักร้อยครับ ผมจะนำ3และ 8 มาจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับ 4 6 4 7 9 6 9 7 นะครับ จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอย ดังนี้ครับ ชุดเด่น 3 ตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ครับ8 3วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด จะได้ 3 4 6 3 4 7 3 9 6 3 9 7 8 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัว4ชุดจะได้ 8 4 6 8 4 7 8 9 6 8 9 7 รวมทั้งหมดในชุด 3 ตัว 8 ชุดครับ นี่คือชุดตรงเลขท้าย 3 ตัวของหวยฮานอยครับ ในทั้งหมด8ชุดครับ ชุดเด่นที่สุดครับ ผมเน้นไปที่ 896 ครับ ผมเน้นไปที่896ครับเด่นที่สุดเน้น896รองไปที่347ครับรอง347เน้น896รอง347นี่คือชุด3ตัวบนจากทั้งหมด8ชุดจะเหลือ2ชุด347และ896ครับและในชุด2ตัวบน4ชุดเด่นครับ46 47 96 97ครับเด่นที่สุดเน้น96ครับเด่นที่สุดเน้น96รอง47ครับเน้น96รอง47นี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้าย2ตัวบนและ3ตัวของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้ผมเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับมาดูเลขเด่น2ตัวล่างกันต่อครับเลขเด่น2ตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับวันที่26กุมภาพันธ์ออก20ครับล่าสุดออก20นะครับมาดูที่เลขเด่นหลัก10หลักหน่วยครับหลัก10ครับผมนำเลข2คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้แล้ว4ตัวครับ4ตัวมี4560ครับ4560หลักหน่วยครับนำเลข0คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้4ตัวครับ4ตัวมี1469ครับ1469นี่คือเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยเลขท้าย2ตารางของหวยฮานอยครับในหลัก10 4ตัวที่คำนวณครับ4560ครับดึง2ตัวครับดึงเลข4ครับดึงเลข4และดึงเลข6วางที่หลัก10ครับและหลักหน่วย4ตัวคำนวณครับ1469ครับ1469ดึง2ตัวเช่นเดียวครับดึงเลข4ครับและดึงเลข6เช่นเดียวครับผมจะนำหลัก10 2ตัว4และ6จับคู่กับหลักหน่วยเด่น2ตัว4และ6ครับจะได้ชุดเด่น2ตารางหวยฮานอย ดังนี้ครับชุดเด่นที่สุดจับคู่ก็มี4 4 4 6 6 4 6 6ครับ4ชุดครับ4 4 4 6 6 4และ6 6 4ชุดใน4ชุดนี้ครับชุดเด่นที่สุดนะครับผมสรุปเน้นไปที่46ครับเน้นที่46ครับรองไปที่64ครับเน้น64รอง64นี่คือชุดเด่น2ตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP แนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้ผมสรุปเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับ มาดูการสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขเด่นในชุด2ตัวบน2ตัวล่างครับ2ตัวบน2ตัวล่างที่สรุปจากผู้เด่นไว้ก็จะมี 4 6 4 7 9 6 9 7 4 4 4 6 6 4 6 6 ทั้งหมด8ชุดครับ8ชุดจะมีซ้ำกันอยู่ที่4 6 2ชุดนะครับทั้งบนทั้งล่างครับฉะนั้นจะเหลืออยู่ที่7ชุดครับใน7ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวครับมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับมาดูชุดสรุปเน้น3ตัวบนครับ3ตัวบนผมสรุปเน้นไปที่8 9 6ครับ2ตัวบนเน้น9 6 2ตัวล่างเน้น4 6ครับนี่คือชุดสรุปเน้นครับและชุดสรุปรองครับ3ตัวบนรองที่3 4 7ครับรอง3 4 7 2ตัวบนรอง4 7 2ตัวล่างรอง6 4ครับนี่คือชุดสรุปเน้นรอง3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างครับมาดูที่เลขวิ่งครับวิ่งบนผมเน้นไปที่เลข9ครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลข4ครับนี่คือเลขวิ่งครับ ในชุดสรุปเน้นรอง2ตัวบน2ตัวล่างเขาจะมี 96 46 47 64 พร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างถ้าจับคู่จะได้ 9449 เป็นเลขเด่นของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้ผมสรุปเน้นที่ฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับนี่คือข้อมูลหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยที่ผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับสูตรคำนวณนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยกันได้งวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการกันสูตรไว้ที่ผมได้หาข้อมูลหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ลงคลิปสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ